KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ The Battle Series Presented by น้ำยาบ้วนปากฟลูออคาริลสูตร Zero แอลกอฮอล์ ร่วมสนับสนุนโดย รถยนต์นิสสันจูค The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง สั่งเลย
หนทางยังดูเหมือนเดิม มีแสงไฟ มีผู้คน รอบกาย จากคนร้อยพันที่ยืนใกล้กันแต่กลับรู้สึกว่าไกลแสนไกล อะไรมันหายไป จากหัวใจ ของเรา โอ้ โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มี น้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน อ่อนแอจนการจะเข้าใจ ครั้งหนึ่ง ที่เคยสัมผัส ในหัวใจ ว่ารักยัง เหลืออยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนมันลบเลือนก่อนที่อบอุ่นจางหายไป สักวันถ้าลมลง จะมีใครสนใจ โอ้โอ้ โอ้ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มี น้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้ โอ้ ร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บ หัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไร จะเข้มแข็ง พอ วิงวอนให้มันสิ้นสุดลง ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มี น้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกินไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้นร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกินและชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ ไม่รู้ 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 และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง ไม่รู้ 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 และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง
ว้าว
อ๋อ อ่า
<sighs>
อ่ะ
What's going on, man?
นี่ อ่ะมาดูนี่บ้าง
น้ำตาไหล เหมือนกันเลย
เออ เหนื่อย
มาเหนื่อยเกินไป
เหนื่อย
เหนื่อยเกินไป
<laughs> ขอพัก
หรือเปล่า น้องทรายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กับน้องมิวสิก
ค่ะ
พี่ได้ฟังหนูทั้งสองคนร้อง แล้วพี่รู้สึกว่า เพราะมากๆ เพราะว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องทรายก็ใช้เสียง ใช้วิธีการเอ่อ riffing เสียง run เสียงได้ ได้เพราะได้รันจวน แต่พี่ยังรู้สึกว่าเกรงไปนิดๆทราย
ขอบคุณค่ะ
ต้องรู้อย่างหนึ่งว่าเพลงเนี้ย ไม่มีมิวสิกก็ไม่ได้ ฉะนั้นการที่สองคนเนี้ยมาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแบบเนี้ย เพลงเนี้ย เพราะมากโดยทั้งคู่
สิ่งที่พี่ชอบที่สุดในการร้องของน้องสองคนเมื่อกี้ก็คือ น้องตัดคนอื่นออกไปหมดเลย
เออจริง
พี่ไม่รู้สึกว่าพี่รู้สึกพี่ พี่เราไม่ได้มานั่งกังวลว่ากรรมการเขาจะว่ายังไงฟังพี่ดูตาพี่ฟังเสียงพี่ดูสิ่งที่เรากำลัง ช่วยกันทำขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับเรารู้สึกจริงๆว่าเราอยู่ในภาวะนั้น เราอยู่ในภาวะที่เปราะบาง
พะวงนั้น
เออ แล้วพี่ก็นั่งดูแบบคนที่เขากำลังมีจินตนาการ แล้วพี่ก็รู้สึกได้ถึงจินตนาการของเรา แล้วพี่ก็รู้สึกว่า พี่ชอบมากเลยอ่ะ เออ น้องเป็นคู่ที่ พี่ทั้งสองคนรู้สึกว่า ร้องได้ได้ดีนะครับ
อยู่ด้วยกันแล้วดีจัง
ดี ผลที่ออกมาเป็น ความเห็นของคณะกรรมการนะครับ และ คำตัดสินของคณะกรรมการ ก็คือ น้องทรายครับ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเราครับ น้องมิวสิกครับ คุณคือคนที่ ยังไม่ใช่นะครับ ขอให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ
เคพีเอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ The Battle Series